เราก็มาศึกษาในเรื่องของพระอภิธรรม ที่เราเรียนอยู่เรียกว่าอภิธรรมมัตถสังคหะนะ เป็น พระอภิธรรมที่จะ มีรายละเอียดเนื้อหามาก เพราะเราจะต้องไป พัฒนา เมื่อเรียนนี้แล้วเราเข้าไปศึกษาในพระไตรปิฎกได้ง่ายขึ้น
โอ้ยขึ้นหน้าจอผมเลย อ๋อแต่ขึ้นหน้าจอ แต่ขึ้นหน้าจอผม
ขึ้นป่ะ
พูดแล้ว
เสียงขึ้นไหม เออก็งงๆนะเนี่ยเวลาปรับไปปรับไปเนี่ย ไม่ออกมาแบบนี้
มีแต่ภาพครับไม่มีเสียง
เสียงไม่มีใช่ไหม โอเค ทำให้เป็นหน้าจอใหญ่ยังไงเนี่ย ฮะ
นั่นไงขยายวิดีโออ่ะขวามือครับขวาขวาขวานั่นเลย
เนี่ย ไม่เป็น
เราตลอด
ไม่มีหน้าจอ อืม โอเค ในเรื่องของอหิริกะนะคือความไม่ละอาย ต่อบาปทุจริต อกุศลทั้งหมดอ่ะ ที่ ประสบอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เราจะสังเกตว่าเวลาที่ บาปอกุศลมันครอบงำเราเช่นโมหะเนี่ยครอบงำ มันก็จะให้เราไม่ใคร่ครวญ สังเกตไหม เวลาเจอเหตุการณ์อะไรเราก็มึนๆกับมันอ่ะ มันจะไม่ใคร่ครวญมันจะไม่แยกแยะ หรือแม้แต่มันไม่รู้ประโยชน์อ่ะ มองภาพออกไหม เราอยู่กับอะไรเกี่ยวข้องกับอะไรไม่รู้ประโยชน์ไม่รู้ว่าความเหมาะสมเป็นยังไง ไม่รู้ว่ามันเป็นกรรมฐานยังไง แล้วก็มันไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเอ๊ะนี่มันเป็นรูปนามอะไร คราวนี้เวลาไปเจอเจอกับเหตุการณ์นั้นๆไปอยู่กับเหตุการณ์นั้นๆไปพบกับพบปะเจอเจอบุคคลนั้นๆเอาไปไหนอะ ไปไหนแล้ว ว่าไง ไม่ถามอ่ะ นั่นน่ะถามนี้ไปไหน หาห้องน้ำ ต้องเดินวนก่อนสักสามรอบ แล้วค่อยถาม อ่ามาดูที่ <coughs> เมื่อกี้ ได้กล่าวว่า เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย แล้วมันไม่ใคร่ครวญไม่พิจารณา หรือไม่มีโยนิโสมนสิการนะในคำสอนนะคือไม่มีโยนิโสมนสิการ คราวนี้มันก็จะให้อยู่อยู่แบบเลื่อนลอยอ่ะ ไม่มีการใคร่ครวญไม่มีการวิเคราะห์ไม่มีการ พิจารณาอะไร มันก็ดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆอ่ะจบวันทุกวันเลย จบวันจบวันทุกวันจบวันทุกวันไปอันนี้มันไม่ให้ใคร่ครวญอันนี้คือลักษณะของโมหะ ใช่ไหมลักษณะของโมหะเนี่ย เวลาที่โมหะมันเกิดมันก็จะเอาไอ้ตัวนี้มาด้วยความไม่ละอายแก่ใจมาด้วย คือไอ้อหิริกะตัวเนี้ย และความไม่เกรงกลัวต่อบาปมาด้วยมันจะต่อเนื่องกันเลย ดังนั้นไอ้ไอ้ตัวเนี้ยสำคัญถ้ามีโมหะเมื่อไหร่ตัวนี้ทำงานทันที ชัดเจนไหม คือถ้าถ้าในในเวลาที่ท่านไม่ใคร่ครวญไม่พิจารณาในเหตุการณ์ต่างๆคือไม่มีโยนิโสมนสิการนั่นแหละในขณะนั้น ท่านกำลัง ให้อาหารของอหิริกะไปด้วย ให้อาหารของอโนตตปะไปด้วย เพราะมันมาคู่กับโมหะนั่นเอง ในเหตุการณ์ใดที่ไม่มีการใคร่ครวญไม่มีการพิจารณาไม่มีการแยกแยะไม่รู้ว่าอะไร เป็นประโยชน์ไม่รู้ว่าอะไรเป็นสัปปายะไม่รู้ว่าอะไรเป็นกรรมฐาน แยกแยะรูปนามไม่ได้ในขณะนั้นแหละมันก็จะเอาอหิริกะมาด้วย มันก็จะทำหน้าที่ในการที่เอา เมื่อ เมื่ออยู่ในเหตุการณ์ไหนมันก็จะไม่ละอายแก่ บาปทุจริตใดๆเลยใช่ไหม มันจะก่อตัวขึ้นมา จะสังเกตว่าเวลาไหนก็ตามที่เราไม่ใคร่ครวญไม่พิจารณาอหิริกะก็ทำงานไปด้วย ในขณะไหนที่เราเบอร์เบอร์มึนๆในขณะนั้นก็อหิริกะทำหน้าที่ด้วย มองภาพออกไหม มันจะเกิดขึ้นได้ในขณะที่ท่านไม่มีโยนิโสมนสิการ ในชีวิตประจำวันสังเกตได้ เหตุการณ์ใดก็ตามท่านที่ท่านไม่ใคร่ครวญอ่ะ ไม่ใคร่ครวญในสัมปชัญญะสี่ หรือไม่ ไม่สามารถที่จะทำให้มันเป็นบุญได้ ในขณะนั้น หาที่นั่งให้ประธานหน่อยแล้ว
มาเรียนถึงวันตาย
<laughs>
มาเรียนถึงวัน
หาหาที่นั่งหน่อย
เริ่ม
ทีแล้ว
ดีแล้ว
ในขณะใดก็ตามที่ท่านไม่มีความ คิดที่จะใคร่ครวญในสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์ขึ้นมานะ ในขณะนั้นแหละ นะความไม่ละอายแก่ใจก็จะเกิดขึ้นตามมา มันเกิดขึ้นมาพร้อมกับที่โมหะที่ท่านมีนั่นแหละ ในขณะใดที่ไม่มีการใคร่ครวญไม่มีการพินิจพิจารณาในขณะนั้นอหิริกะก็ทำงาน คราวนี้มันก็จะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆว่า มันไม่สามารถที่จะ ละอายต่อการฆ่าได้มันก็จะทำให้ฆ่าสัตว์ ไม่ละอายต่อการลักทรัพย์ไม่ละอายต่อประพฤติผิดในกามไม่ละอายต่อการพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ ไม่ละอายต่อความโลภนะ มันก็จะทำให้ท่านมีความโลภมีความพยาบาทแล้วก็มีมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด เกิดขึ้นได้นะตอนตอนแรกผมคิดว่ามิจฉาทิฏฐิจะมีแต่เฉพาะนอกพระพุทธศาสนาเท่านั้น ความจริงมิจฉาทิฏฐิมันอยู่กับเราอยู่ตลอดเลย ในขณะใดก็ตามที่ท่านไม่ไม่รู้ว่าการให้ทานนะมีผล ในขณะนั้นท่านมิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้น อ่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะมันไม่ไม่เป็นสัมมาทิฏฐิไง ในขณะใดก็ตามที่ท่าน มีความลังเลสงสัยหรือมีความไม่ไม่เชื่อมั่นว่า อดีตชาติมีอนาคตมีในขณะนั้นเริ่มเป็นมิจฉาทิฏฐิ ในขณะใดก็ตามที่ท่านไม่รู้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหรือมีความสงสัยเนี่ยในขณะนั้นมันเริ่มมีละ มิจฉาทิฏฐิเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วมันไม่ใช่ไม่ไม่ธรรมดาในขณะใดก็ตามที่ที่ท่านได้ฌานขึ้นมาแล้วท่านคิดว่ามันเป็นนิพพานเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้ว ในขณะใดที่อุตส่าห์พัฒนา สมาธิขึ้นมาจนถึงรูปฌานอรูปฌานนะ ขึ้นได้ถึงอรูปฌานเลยในขณะนั้นเข้าใจว่าเป็นนิพพานของท่านนะ ในขณะนั้นมิจฉาทิฏฐิมันเล่นงานตามเล่นงานยันเนวสัญญาเลยนะ ลองคิดดูไม่ใช่ปกติธรรมดานะ อันในถ้าเกิดเรา เราไม่เห็นความสำคัญของการที่ เราใคร่ครวญเนี่ยหรือเปิดโอกาสให้โยนิโสมนสิการทำงานถ้าเราไม่เห็นความสำคัญตรงนี้ไอ้พวกนี้มันจะทำหน้าที่อยู่ตลอด คอยปกคลุมคอยปิดบังคอยทำให้ท่านเนี่ยจะต้องประพฤติทุจริต ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจออกมานะ ตลอดทั้งๆที่ ขนาดเราภาคเพียรจะจะทำนะมันก็ยังให้เกิดขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมสังเกตไหมขนาดวันทุกวันนี้เราก็ใคร่ใคร่ควรพิจารณาอยู่ตลอด เรามีความภาคเพียรพยายามอยู่ตลอดแต่มันก็ เหมือนว่า ถ้าถ้าเป็น วงการรบเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมศัตรูมันมันก้าวเหนือกว่าเราหนึ่งก้าวทุกครั้งเห็นไหมสังเกตไหม
ไส้ศึก
อ่า
กิเลส มันมีไส้ศึก
เออ มันมันสามารถที่จะ ควบคุมเราตลอดอยู่เหนือแผนการของเราตลอดเลย
คนรู้ตลอด
อ่า แต่เราไม่เคยรู้มันใช่ไหมเนี่ยสำคัญเราก็เลยต้องมาเรียนมาศึกษาให้เข้าใจ ดังนั้น ก็คิดดูว่าเอ๊ะทั้งๆที่ วันนี้เราจะไม่ให้ความโกรธมันเกิดขึ้นนะอ้าวก็โกรธโกรธจนได้ เอ๊ะวันนี้เราจะไม่เล่นมุกนะอ้าวก็เล่นจนได้อย่างเงี้ย มันมันก็จะมีอยู่ตลอดแล้วในนี้มันมีด้วยนะ ในสิ่งที่ท่านทำมันมีอหิริกะอยู่ด้วย ในขณะใดก็ตามที่มันมีโมหะประกอบในขณะนั้นมันมีอหิริกะประกอบตลอด
ถ้าเล่นอกุศลจิตสิบสองดวง
อ่าใช่ใช่ใช่อ่าถ้าเกิดเป็นโลภะไม่มี เออมันก็ต้องมีเนาะมันก็ต้องมีปกคลุมอยู่ตลอด
สิบสองดวง
ทั้งหมดเลยอหิริกะ
ทั้งสิบสอง
อยู่ในอกุศลทั้งสิบสองเลยดังนั้นเมื่อไม่ว่าท่านจะทำอะไรท่านมีความโลภ อันนี้ก็เล่นงาน ถ้ามีความโกรธอหิริกะก็เล่นงานมีความลุ่มหลงอหิริกะก็เล่นงานแม้แต่ความง่วงเหงาเศร้าซึมท้อแท้หดหู่เบื่อหน่ายไอ้นี้ก็เล่นงาน นะ ความโกรธความพยาบาทความเครียดความเซ็ง ความลังเลสงสัย ทั้งหมดเนี่ย ถูกเขาเล่นงานอยู่ตลอดถูกเขาบงการอยู่ตลอด เขาประกอบร่วมด้วยตลอดเลย แต่คราวนี้ก็อยู่ที่ส่วนไหนมันจะแรงกว่าใช่ไหมโลภะจะแรงโทสะจะแรงโมหะจะแรงหรือถีนมิทธะจะแรง แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามีความละอายความไม่ละอายความไม่เกรงกลัวต่อบาปเนี่ยมันก็จะเกิดผุดขึ้นมาแรงตัวอื่นก็จะไม่มีกำลัง นะ เอาวันนี้ก็สมควรก่อนนะ เพราะว่ามีกิจซะแล้วเรียนวันแรกก็มีกิจซะแล้ว นะ
เขาสอนระบบเฉยๆ
อ่า อ้าว โอเคต่อไปก็ไหว้พระสวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก่อนนะ สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์หน้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วยเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธเมนาโถสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ขังนามามิสังโฆเมนาโถ
ให้พวกเรากราบพระอาจารย์พร้อมกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
เลิกเรียนอาจารย์แจ๊คไม่ได้เรียน